กี่กบฏ ชาวนา เขตป่าเขา สืบสายทานประวัติเก่าเหลียงซานป๋อ แค่108ผู้กล้าไม่เพียงพอ เป็นเส้นไหมถักทอธงชนะ กี่กระบุงเม็ดพืชพันธุ์เสรีชน งอกลูกหลานเพราะเป็นคนอิสระ รุ่นสู่รุ่นรับช่วงงานแบกภาระ สืบต่อพันธกิจแห่งสากล จากรศ103ปิศดาง ตั้งคำถามกับร5ในเบื้องต้น ถึงเวลาที่สยามทุกมณฑล เปิดถนน ทางประชาธิปไตย สู่รศ130เหลงศรีจันทร์ รวบรวมกันเตรียมกระทำกิจการใหญ่ จี้อัญเชิญร6ลงบัลลังก์ไป แต่ความแตกเขาทั้งหลายต้องติดคุก ถึง2475มหาชัย อภิวัตได้อย่างฉุกละหุก โดยคณะราษฎรอริยยุค รบรับรุกอยู่แค่15ปี สิ้นยุคไทยในปี2490กงจักรมารเริ่มหมุนคืนกลับที่ เสียครูเตียงสิ้นสี่รัฐมนตรี หลังปรีดีลี้ภัยไปต่างแดน ปี 2500 ยุคสฤษดิ์ เทพวิปริตตั้งหลักได้บนแท่น อเมริกาหนุนเสริมสร้างพิมานแมน ลงรากแน่นดูดน้ำเลี้ยงจากสังคม ทรราชกอดคอกับเผด็จการ ศพสังวาสสโมสรอย่างเหมาะสม ล้างแนวทางที่ประชาชนนิยม ล้มแท้งแล้วคันมารดาสู่เชิงตะกอน แล้ว 14 ตุลาปี 16 พิราบขาวโผผกขึ้นบินว่อน พร่างพรมเสรีภาพพระราดอน ร่าเริงก่อนพายุใหญ่จะมา ปี 17 ปี 18 แผดฟ้าเหลือง ทั้งในเมืองนอกเมืองมีการฆ่าเสียผู้นำกรรมกรและชาวนา เสียงเพรียกป่า เสียงเพรียกจากแนวป่าเริ่มกังวาน ก่อนกลียุค แห่ง 519 พรรคของเรามีสส15ท่าน แต่แล้วสิ้นบุญสนองบุญโยธยาน แตกกระสาน ซ่านกระเซ็นสู่พงไพ ก็คิดว่า บทกวีที่ยังเขียนไม่จบนี้ ก็คงเหมือนภารกิจ ของทั้ง ผู้ที่มีอุดมการณ์สังคมนิยมและประชาธิปไตยนะครับที่จะต้องสืบทอดภารกิจนี้ต่อไปให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ขอคารวะลัยดร.สนองบุญโยธยา เท่านั้น